ต่อได้ง่าย
ไอ้นั่น
สวัสดีท่านผู้ชมครับผม
เครื่องมันก็ขาย20,000แค่นั้นเอง
เดี๋ยววันนี้ก็
เครื่องของเก่าของมันไอ้นี่เครื่องมาใหม่ซื้อเครื่องมาจากลพบุรี
ลูกค้ามาดูรถเทรลเลอร์คุณปู่นะครับ เป็นเทรลเลอร์หัวยาว
แต่เครื่อง เก่ามันแบบอ้อย
หัวยาวมี
ใบแผ่นแปะ
ชุดสะพานขึ้นรถเกี่ยว
เบอร์มันเบอร์เครื่องมัน
พร้อมนะครับ
นี่เราไม่รู้เนาะ
นี่ คันนี้ผมเคยได้รีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมตัวนี้เป็น
ซื้อมาพอไปต่อทีนี้มันไม่ได้ ไอ้เจ้าของไอ้คนนึงว่าต่อได้คนนึงว่าต่อไม่ได้
หัวยาว รถหัวยาว
เสียเงินไป
10 ล้อ
30,000
ขับเคลื่อนเพลาเดียวนะครับ
ไม่ได้ ไม่ได้พอผลสุดท้ายผมไปหา ตำรวจ
ตัวนี้เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมครับผม
ตรวจแดนที่บุรีรัมย์
พร้อม GPS นะครับ
ให้บังคับให้มันโตมันเอาไอ้เงินของเราน่ะไปเล่น หมดมันไม่มีตังค์ให้
สภาพรถยังดีเลยนะ ยังสวยนะครับ
โต ทีนี้เลยทำมาได้
ตัวนี้เป็นเครื่อง Isuzu 6BB
ไอ้เครื่องเก่าไป
145 แรงม้าครับผม พวงมาลัยธรรมดานะครับ ชุดคานล้อหน้าก็เป็น
เปลี่ ยนเครื่องใหม่
ชุดคานแคบครับผม
ซื้อเครื่องมาใหม่ใส่
คานก็จะเป็นคานเดิมของหัวยาวเลยนะ คานเดิม
20,000
คือรถเขาอันนี้นะคือรถเขาทำหมายเลขหมายอะไรหมดเขาต่อถ้าเป็นเดิมๆมันจะเป็นไข่ปลา
มันแปะไอ้เบอร์มัน
ตัวตอกมัน
Isuzu
ผมก็ไม่ได้ดูเนาะ
6BB
เห็นดูแต่ในคู่มือนั่นแหละ
145 ครับผมตัวนี้
ว่าทำได้พอมาไปต่อทะเบียนก็ต่อไม่ได้ พูดกันยังไงไม่ได้เลย
ติด GPS เรียบร้อยแล้วนะครับผม
โอนไปก็
อันนี้ก็
ถ้า
ไม่ให้เลย
เล่มทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ถ้าหรือว่าเจ้าของ
รถเดิมนี่จดทะเบียนอยู่ที่ลพบุรีนะครับผม
ถ้าจะเอาให้แกไปต่อให้
แล้วก็
ต่อให้ก็ได้
จดทะเบียนปัจจุบันก็ 828880 บุรีรัมย์
เออ แต่ว่าเรา
นี่ครับ
ให้รอแค่วันอังคารรู้เรื่อง
82880 บุรีรัมย์นะครับ
อืม ไม่ได้ไปหารถใหม่หรอกหาเจ้าของเขาน่ะ
ก็ เครื่องเดิม
หาเลิกก่อน
ก็มา กับรถก่อนหน้านี้ก็เป็นเครื่องยนต์
สวัสดีค่ะ Where you come from? โอ้
อะไรเนี่ย
ผมไม่เคยได้เอาไป
DA 120นะครับผม เป็นของ Isuzu
ยัง
นี่คันนี้น่ะ
125 แรงม้านะครับ
พูดกันรู้เรื่องแล้ว โอ้ เก่งนะ
แล้วก็
ผมไม่เคยเอาไป
เครื่องเดิมนี่จดทะเบียนไม่ได้ครับผม เจ้าของก็เลยไป ซื้อเครื่องยนต์มาใหม่นะครับผม เป็นเครื่องยนต์ 6BB1 145 แรงม้านะครับ 6BB1 145 แรงม้า จดทะเบียนเป็นเจ้าของรถ ถูกต้องเลย นายเฉลียว นายเลียบ ชุตเวชนะครับ นะ ก็จดทะเบียนเป็นเจ้าของรถถูกต้องเลยนะครับผม แล้วก็ GPS เรียบร้อยแล้วครับผม ตัวนี้ 31 มีนา 64ครับผม 64เนาะ 64นี่ครับ นี่ทะเบียนแจ้งย้ายมาบุรีรัมย์นะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวเห็นแต่เสื้อ
12 ธันวา 57ตอนนี้ภาษีขาดนะครับผมแต่ยขาดจะไม่เกินนะครับผมก็เอกสารพร้อม แล้วก็ จด GPS มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับผม
โอ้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  เธออย่าไล่ไปไกลนะที่
นี่
เจ้าของเขาอยู่นะ
ก็ ตัวถังก็สวยๆอยู่ครับผมสีสดๆ
ไม่ใช่ไก่
คัสซียังสวยอยู่ครับผมขึ้น คัสซียังไม่มีผุนะครับผมช่วงล่างก็ สวยอยู่แล้วก็ ชุดเพลา ก็เป็นเพลาเสมอครับผมเพลาตัวนี้ไม่ใช่เพลาผุดเข้าผุดออกนะครับผม ยาง เปลี่ยนยางใหม่ครับผม ยางชุดเพลาฝั่งนี้เป็นยางอัดดอกนะครับ
แค่เดือนเดียว2 เดือนเอง
คัสซี ยังสวยอยู่ครับผม
เดือนที่สามใช่น่ะ แล้ววิ่งไม่ใช่วิ่งไกล
ยางอัดดอกทั้ง4เส้นเลย
ไกลสุดก็ไปศรีสะเกษแค่นั้นเอง
มี5เส้นเนอะฝั่งนู้นมันจะมียางอัดดอกด้วยชุดหนึ่งครับ นะ
นี่จะไป
แล้วก็ระบบ ขึ้นลงก็เป็นไฟฟ้านะครับ กระบะพื้นปูแผ่นเหล็ก ตัวชุดตีนเป็ดนะครับ คานก็อย่างน้ำกันนะ อย่างสวยเลยนะครับ แล้วก็ตัวชุดสะพาน ขึ้นลงนี่เป็นเหล็กรางอย่างดีครับประกบเลยนะ เนี่ย ประกบกัน แข็งแรงแน่นหนาแข็งแรงสวยงามนะครับ นี่ครับทะเบียน 828880นะครับ สวยๆเลยนะ สนใจยังไงก็ มาดูได้ครับผมมาดูได้นะใครเป็นเจ้าของ สนใจมองเทรลเลอร์หัวยาวนะครับ ราคา
ต้องเอาไปเนี่ยผมก็ต้องเอาไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยน
200,000 นะ 200,000 กว่าก็ต่อรองกันเอานะครับผมถ้า
อันเสริมนี่ก็คือไอ้
ถูกใจสนใจกันจริงๆครับผมก็มาดูได้นะครับ
เพราะว่าการขับของมันถ้าไม่ใส่ power คือมัน
นะ
อันตรายต่อรถอะรถมันบรรทุกเนาะ
เอา
ด้วย
โทรมาสอบถาม
อัน
ราคามาต่อรองกันดูครับผมว่ารถยังอยู่ไหมเอ่ย
ไม่ได้ขับไปไกล
นะรถยังอยู่ไหม
ใช้แค่นี้
ถ้าจะมาดูก็โทรมาหาผมเลยครับผม 0808432910 ครับ
3,000 2,000 อะไร
เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์นะ
มันไม่คุ้ม
จันทร์ไป
คันนี้สวยจริงนะครับผม
ตรงนั้นก็มีแต่แถวนี้ไปนู่นไปอำเภอเมือง
ส่วน GPS นี่ติดมาเรียบร้อยแล้วครับ
แค่20 โล
อาจจะเห็นดำๆอยู่เป็น GPS นะครับ เป็นชุด GPS
มีแต่จอด
ภายในก็พอดูได้อยู่นะครับผมระบบภายในของเขา
ไฟก็จอดจอดยาวเลยนะ
จอดยาวเดี๋ยวรถ
กว่าจะได้ออกมา
นะ
ยางก็ยังไม่หมด
ยางเปลี่ยนใหม่ก็เปลี่ยนมือ
โอ้โหอันน่ายางเรเดียนนี่ใช่ไหมฮะเรเดียนดิยางหน้า
แกะลาย
เป็นของเรเดียน
มันก็เป็นอย่างดอกรถ
ขอบเท่าไหร่นี่ขอบ20
ได้เยอะ8 ตัน
นะโอเคครับผม
8 ตันได้นะ
รถเราเท่าไหร่นะ
ใครสนใจก็มาดูได้ครับผม
รถอะไรก็ขนอยู่รถใหญ่นะ
โทรมาเช็คดูครับผมถ้ารถยังไม่ได้ปิดการขายก็ทุกคนก็สามารถเป็นเจ้าของได้ครับ
3 ตัน
นะ
2.5
ถ้ายังไม่ได้ปิดการขาย
พวกอะไรนี่ไอ้
ขนมาแล้ว
ทุกคนมาหมดแล้วรับจ้างบรรทุกเขา
ก็มาดูมาชมได้ครับผมสภาพนี้
คันใหญ่ไปดูคันใหญ่
เครื่อง145นะครับผมพวงมาลัยธรรมดานะครับ เอาไปใส่ power หน่อยก็แจ๋วแล้วครับผมนะ
เพราะใส่ข้าว3 ตัน
ใส่ข้าวน่ะ3 ตันน่ะ
อุ้ม3 ตัน
บรรทุก
3 ตัน
3 ตันตัวรถก็อยู่ประมาณ
แมคโครน่าจะ120นะ120ขึ้นนะครับผม120ลงอ่ะ
เจ้าของเอง
เจ้าของ
120ลงนะ120 140ก็น่าจะได้อยู่มาดูรถได้ครับ
6 ตันก่อนนั่นแหละ
อยู่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะ
พวก
ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมยังไงก็สนใจก็มาดูรถได้นะครับคลิปนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนขอบคุณมากครับ
แล้วมันจะมีรถคนไอ้รถไอ้2.5